ถือของมัก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ สำหรับ <laughs> มื้อนี้เอา นางเอกเพิ่น ได้อาหารของแซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ได้ของมักยิ้มบ่หุบ
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเพิ่น ตับสดๆโอ้ย สองตอนใหญ่ๆครับ บักโลนึงครับพี่น้องเพิ่น ตับงัวครับตับงัวสดๆครับ สดมากเลย มื้อนี้เพิ่น เอ้ไม่ว่า เพิ่นอยากมาโดนแล้วครับตับนี่ เนาะ
หาซื้อยากหลาย
เพื่อที่ได้กินครับสดยางกรอบไฟมึงกี่พี่น้อง นี่ก็โอ้ยเสียงจวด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 เลย
อยู่นี่บ่เห็นเพิ่นกินเนาะ
สำหรับสำหรับผมก็ได้นี่ครับสายเย็บกีบผมไม่อ่อนเลยสายเย็บกีบมาเลยดิ สายพันตับนี่เออ นี่ไม่อ่อนพันตับ นี่สายเย็บกีบ สายพันตับนี่สายเย็บกีบของผมมือต้มนะครับแต่ว่าผมไม่กินตับตอนผมมีซอยไม่ว่ามือนี่ครับเอาแบบเอาลูกเตาเลยวะ ตีคุณตีเลยเนาะโอ้กรอบพี่น้องเลย สดๆครับ มา ซอยเลยครับมือนี่
ในรอบปี
อื
จ้ะ
ครับ
หากินยากจ้ะ
ตัวอดีตจริงนะครับพี่น้องมันยัง
อัน
แบบแซ่บๆเลย ดูนะป๊าด ซอยดัง
จวด
อืม โอ้สดหลาย
จำข้าวเหนียวถ่ะ เออ กินผู้เดียวจ้ะตับ
เดี๋ยวนะ โอ้ตับแบบสดๆเป็นคนซอยครับมือนี่
พ่อบ้านเพิ่นบ่กิน <laughs> พ่อบ้านเพิ่นกินตับบ่ได้ เพิ่นบ่กินตับจักเทื่อ
คนซอยให้ครับ
อืมลูกเต๋าเลยบัดน่ะ ขออภัยนำเด้อจ้ะผู้ใดบ่กินดิบ <laughs> มื้อนี้แม่อ้อขอ ขอจักมื้อ
สดหลาย เบิ่งตอนซอยก็ พวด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 เอาลองมึง
มา
นี่อันนี้สายจีบ
จัดเลย เดี๋ยวจะคำก่อน
มื้อนี้เป็นคนพันเมียงครับมื้อนี้ พันเมียงให้เพิ่น
อืม
สดบ่แม่ สดบ่ สุดยอด โอ้พี่น้องเอ้ย สดครับ ขอบคุณครับไอ้น้องสาวครับเพิ่นเอามาส่งให้ สำหรับผมกับนี่ครับ <laughs> สามสิบจีบครับเอามาให้ลุมนะ
อืม
จานไม่ลุม
พันใส่ลองเบิ่ง
ไหนกี่พันตับเนี่ย เอ้า ลืมเลยตัวละ
ทั้งนี้กินละจะเห็นลืมยัง
เอาคุณว่า ไอ
อืม
อาหารทิ้งตัวพี่น้องขออภัยเนาะครับแก้ข้าวจักบวกเอ้า เพราะกินข้าวแซ่บเบิ่งดู อืม
น้ำขาวน้ำน้ำขาว
อืม น้ำสไป <laughs> มื้อนี้บอกกล่องเลยครับผม
อืม
ยังไม่ว่าเพิ่นจัดการเลยมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวผมซอยเดี๋ยวผมเป็นมือซอยครับมื้อนี้
เอาคักๆโดนมือเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำแซ่บกับแม่อ้อครับมื้อนี้จุตับสดๆกิโลนึงหมดนะครับ อืมเสียง เสียงตับ สดหลาย ผมจะซอยครับเอาแบบ
อืม
คนอยากมาโดนแล้วครับ
นี่ผักแพรวจ้ะ แพรว
ซอยให้อยู่พี่น้องแต่ว่ากินบ่ได้ อยากกินได้เด้คือแซ่บเด้อพุ่นน่ะเบ้ย
อืม
สดคักสดเนี่ย สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับสดกว่านี้ก็ขึ้นในท้องงัวล่ะไป
หนังกลมๆเลย
คันสดกว่านี้โอ้สวรรค์เด้พี่น้องเอ้ยอยากพี่น้องมาเห็นเด้ ความสด
อร่อยสวยเลย
กูน่ะ มึงเสียงซอย กูน่ะ
อืม อืม อืม
แซ่บปะ สุดยอด
แซ่บหลายสุดยอด
หวานปะกรอบ
หวานจ่วย
หวานกรอบ
ๆ อืม
โอ้กิน นี่กินเทื่อในโดนเทื่อโอ้เกือบปีแล้ววะมันไม่กินมานี่เนอะ
อืม ปีนึงแล้ว
นี่
มันมันมันบ่มีรถไปซื้อจ้ะ ติดโควิดนำ
ที่เขามีความไอ้
มันก็
รถส่งเขามามาส่งเนาะ
อืม
เอาพี่ ครับ ครับผมก็ <laughs> ใส่กีบ
ติดโควิดคนก็บ่ค่อยกินดิบ
ผมกินสุกครับมือนี่ใส่กีบต้มเรียบร้อยแล้วครับต้มใส่ไอ้ หัวยิงไข่ใบมะกรูด
อืม
อืม ลองดู
คักๆเลยมันเนี่ย
อืม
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 สามสิบกีบพันตับ อืม
หอม อืม
อืม พันเมียงมือพันเมียง เออ
มีพอบานพันเลยพร้อม
อืม อืม พันให้
ขอบคุณค่ะอืม พัน สามสิบกีบพัน เอาโหลดโซ่ยเลย
ไก่กี่พันตับแจ่วของผมครับแจ่วบีครับ
แต่ว่า ถ้ามีเพียเนาะ บ้านมันไม่มีเพียจ้ะ
ของผมครับไอ้สามสิบกีบต้ม ต้มดิบถูกๆแล้ว
แผ่วน้ำลงไป เดาลิ้นเงือบๆอ่ะ
อืม
ขอปั้นหน่อยๆขอปั้นหน่อยๆตับตอนยังไงมือนี่ <laughs> กินผสมยา
กรอบหวาน <laughs> กรอบหวาน ตาม คำเบาที่เบาเด้เนาะเบาไว้ครับ ถ้อยจูตับกับกรอบโอ้นี่สดถูกใจนะครับครับ สดคักสดแน่ ถ้อยมันก็รู้เนาะตอนตัวสดเนาะ ตอนถ้อยครับเนื้อดังจวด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 เลยครับโอ้ย ยังตับถึงมีด สดคัก อืม ปั่นเขาเนาะครับ
มันน้อย
ทำเขานิดหน่อยบ่
ๆครับเขาน้อยๆ
เจียวขมๆกับเจียวบีแท้
แซ่บคักคักแซ่บคักคัก
คักปานยัง อืม อืม อืม
เขาบ่ทนละ
อืม
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม กินหมดบ่เนี่ยหมดบ่
ก็บ่หมดแล้วมันหลายกิโลนึงหมดละ
หนักเป็นโลครับตับโลอย่างเนาะเนี่ย มันโลครับ เท่าไหร่ไหมเนี่ย
อยู่นี่บ่แพงเลย
บ่แพงเนาะตับอยู่นี่ครับพี่น้อง
สามร้อย
สามทิ้งก็สิตกประมาณสามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยบาทครับโอ้ย แต่ว่ามันโอ้มันสดคักสดเนี่ย สีโอ้โอ้งามครับ ตับมือนี่ อันนี้ซอย หั่นตับ เมียง หั่นเมียง อืม ฮึบ เอาอีกบอกเด้อซอยให้ ตัว โอ้ย ซอยอีกดูเอาอีกกันบ่
ตรงนี้
อืมเฮ้ยพี่น้อง โอ้โหตรวจคักมึงงูเลย งาม คุณน่ะ คุณน่ะไอ ตอนซอยไหม ตอนซอย มีดถือตับ ดังตรวจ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 แต่ว่าแต่ว่าตรวจคัก คุณน่ะ เนาะ สุดยอด ลูกเต๋าเลยครับ คุณ คุณ กินในสมยาครับ โอ้ สอนความสด
ขออภัยจ้ะผู้ใดบ่กินดิบ
จุข้าเขียงครับพี่น้อง บ่ได้จุข้าโค้งครับมื้อนี้จุข้าเขียงเอาเขียงมาซอยพี่น้องเบิ่งแบบ แซ่บๆครับ
เมืองไทยบ่ได้กินคักปานนี้ มันมันอึด <laughs> มันหายาก เมืองไทยมันนั่น ถ้าเราซื้ออยู่บ้านเราเนาะ เราไปสั่งเขาก็ได้น้อยๆจั่งซี้นะ
<laughs> พี่น้อง มื้อนี้มื้อเนื้อครับ ตับล้วนๆ
สมอยาก สมแซ่บละ
อืม สุดยอด
หวานคัก อืม มื้ออื่นไปเฮ็ดงาน สิบ่ได้ก้อยตับหวานไปกินบ่บัดนี้ <laughs> ก้อยตับหวาน
อืม
มันอยู่กรุงเทพขายดีเด้อก้อยตับหวาน
ก็ไปกินได้หนึ่งข้าวเหนียว อืม ที่ได้มันโอ้แซ่บเลยพี่น้อง ตับใหม่ๆสดๆเนาะ กิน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 เทื่อเดียวเลยกินให้มันอิ่มหมดเลย ไม่พันนี่บ่
อืม
พันเมียงพี่น้อง อืมคุณ <laughs> ย่างคักครับพี่น้องมือนี่ ผมก็แค่นั่งเบิ่งเลยครับ <laughs> โอ้แต่แซ่บอยู่ เนื้อเดี๋ยวเด้งดึงๆพี่น้องคุณ โอ้ย
สดหลาย
เนื้อเด้งดึงๆเลยครับ
ปาดประมาณกินเครื่องโลบ่ผู้เดียวนะ
ผมพี่น้อง
เครื่องโลพอดีเครื่องหนึง
ที่มันต้องหวาน
หวานหน้าตับ
หวานเนี่ย อืมว่าหวาน
อืม อิ่มระบาดเนี่ย เดี๋ยวละ
อืมสดคักสดเนี่ย อืม
เอาคำนี้ก่อนมาเนี่ย ไม่ว่าสิอิ่มแล้วบัดนี้ อืม
เหมือนบกเหมือนหมอดเครื่องโล่
เกือบครึ่งโล อืม ยวงหยัง
เดี๋ยวนะเหมือน ไอ้เหมือน
อืม หมดก็บ่เป็นหยังอิ่ม
อิ่มบ่
อืม
โอ้
อิ่มคัก
อืม ลูกขวยเลย ลูกขวยกี่ไก่ไปลองมึงดู
เบิดแล้วแก้วก็ได้ <laughs> เบิดแล้ว
แก้วผมไม่อยู่ครับพี่น้อง
ถ้ามีเพียแบบบ้านเฮาเนาะ ดีคัก อันนี้ บีพกเข้ามาต้มเอา
นี่น้อง เนื้อตับโอ้ยสดคักสดเนี่ย
อืม
สรุปแล้วบ่หมดมาสรุปแล้ว
ประมาณ
แซ่บคัก
ครับครับ
อืม
เกือบครึ่งโลกินผู้เดียว ซื้อมาโลนึง
แซ่บอีกเนาะ ได้มันโลนึงอะเนาะโอ้หนักตึงเนาะ
มาเกือบครึ่งโล เดี๋ยว เขาปั้นไทย
อืม
อืม โอเค
อิ่มเลยครับวันนี้แม่อ้ออิ่มแล้ว นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเนาะ ซอยจุ๊ตับครับของแม่อ้อครับคลิปนี้ครับแบบแซ่บๆตับสดๆสามสิบกีบพันตับ แซ่บๆหวานกลมๆเลยครับ
อ้ายแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
จะได้ขอ ขอไอ้จะได้ก็ ขอขอบคุณผู้พี่น้องนะครับเด้อที่เขามารับชมและก็กดติดตามเลยครับทางช่องของลูกชายคนโต channel นะครับผมเนอะ กดติดตามเข้ามาครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วอิ่มแล้ว
อืมอิ่ม
<laughs> เต็มร้อยมื้อนี้
อาบยะ เอา
มื้อนี้ให้คะแนนเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยบ่
เต็มร้อยเลย <laughs> แซ่บหลาย
<laughs> สดตับสดๆครับ
จ้า
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
จ้า
คลิปหน้าก็พอไหมครับผมแต่ว่าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ